นี่แม่
มา มาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บเลย
เอ๋ ไม่ได้มาก เขาไม่ได้มากนี่
มาจุ๊บเลย
โอ๊ยบอกคนนี้จะยังหาเขาจะเป็นคนงาม
อยากตายบอก อยากตายบอก
อีพ่อว่าจะเป็นคนงามมันปะ
ว่างามดอกแต่บลางามจบบอก
เขาไม่ลามานานแล้วนะ
แต่
เขาหมดเวลาลาแล้วลาได้ไหมพรุ่งนี้น่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เห็นบอลเป็นยังไม่ลาเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใครลาอยากจะหมูกระทะเนี่ยกู ไม่ได้เคยลานะ
อ่าใส่สูตรอีปอบ ป้าขึ้นไปแม่ มาทานอีกแล้ว มาคาเลย มาทานอีกแล้วมึงนะ แลนขืนซูมือ อันนี้ก็นางอยู่เถ่าเสือพระจักบอกเขา
ไปบอกจนคาดบอกเรา
<laughs> พระจักบอกเด็กน้อยเขาขืนว่าท่าน
มันก็กับกับก้อยๆของมันอยู่หันล่ะมันมันมักยังซี่ อันไปเพลงนั้นคือกัน มันก็จะไปรุ่นมูคือกันล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหี่ยวมาก
ไม่ได้ไปเหี่ยวเลยมึงอยู่ในหลอก
สาทุกเด็ก
ปาโทษ มันจะถึงสัญญาเด็กหน่อยมั้งเนี่ย ไปทำแม่ จึกโต๊ะไปแล้ว
เอฟซีเขาน่ะ
มึงก็ยังไปห้องใส่เขาปานนั่น อีปาย ว่าว่าจะถือแม่ตีเด้อ เหตุดากใส่แม่เด้อ อ่าได้ได้ ครับเติมแล้ว
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องมาขอบคุณเขาหนีไม่ต้องมาเบาเลย มาเบาน้ำแล้ว ป้าคนไปไหนยี่ฮะ กำลังไหลเด็กหน่อยขึ้นห้าง
เป็นให้เราลิกบ่นี่
ไม่
เอา
รีบขึ้น
คู่เลยสองคนเลย
เศร้าเมียแน่บี
โอ้
บอกอย่าของน่ะจะจะคลิปแล้ว
เดี๋ยวนี้ ยายจอยลงแท้จ้ะ
จะของจะคลิปแล้ว
ได้ที่หากิมดอกได้ประมาณสิบกิม
คลิปละแสนผุนคนเบิงนั่น
ไม่มี ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย
ค่ะ
ไปบ้านใหม่เนาะ
เอ่อขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผมขอให้ อ่า ธุรกิจการงานไปดีๆนะครับโชคดีโชคดี แต่ว่ารัดไปแล้วละแปดเก้านะ
เศร้าเมียแน่เศร้าเมียแน่
โอ้จอยเบิร์ด
เศร้าเมียแน่ สวัสดีครับป๋าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครูปอครับ ก็ขอบคุณทุกอย่างเลย
บอกนางดูสคริปต์ด้วยนะคะ
ครับครับผม
ให้นางดูด้วยสคริปต์ลำ
ว่างไปหน่อยแท้
สวัสดีบักลา โอ้ยมือดิขาวมือดิรับเรื่องอย่างลูก งอปลาบอกคือแต่งตัวดำแท้
เอา
คือแต่งหน้าดำแท้ <laughs>
แม่กัน
กลับแล้วเหรอคะ
เช้านี้จะไปถ่าย
วัดกลับแล้วเหรอคะ
เอ็มวี เจ็ดโมงเช้าเอ้ยสิบเอ็ดโมงเช้า
อ๋อ
ถ่าย เอ็ม วี โอ้ยปอเอ้ยกระถิน โอ้กระ
คือเมื่อไหมแค่ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าปีฮื้อบ่ห้องแล้วล่ะปล่อยให้พี่ลาจัดการรถปล่อยพี่ลาจุรถ พอโจถอยแล้วล่ะ
<laughs> ค่ะ
ถอยสิแลนไปทุกเพราะได้มันแลนไปวงหน้าวงหลังสิเศร้าร้องจะเลิกร้องเพลงแล้ว
ฮะ
พ่อจะเศร้าร้องเพลง
ค่ะ
ฟังเนี่ยเดินมาเมื่อกี้เนี่ยพี่ลาน้อยมาทวงมาทักเลยอะไรเพื่อให้กินง่ายแท้มาลองแค่สองเพลงเรากันครับ ต้องเข้าใจว่า
<laughs>
มันหลายอย่างหลายแนวดิ ทั้งหมอลำวงสองจะมาอีก ผมก็ต้องพยายามที่จะถอยตัวเอง
พ่อกะสิเศร้าลองบ่
บอกกะสิไปน้ำวงอยู่แต่ว่ากะสิลอยไปขึ้นรถแห่แน่
ค่ะ
ไปดูแลรถแห่แน่ไปดูแลวงสองแน่
อ่าว่าต้องหันมาค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นแล้ว ไม่คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเช้านี้
<laughs>
จะไปถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่พี่สุ จะปล่อยวันที่สิบสองนี้เพลงสาวสำเนียงใจแตก
โอ
ปักหมุดไป้เลย
ค่ะ
แต่ว่าถ่าย เอ็ม วี วันพรุ่งนี้ แมนแล้วก็เพลงใหม่ cover ปันปันคนเมาก็มีหัวใจ ครับน้องฮักแพงจะถ่ายวันไหนจะไปวันไหนไม่น้องไปติดตามแต่ว่า
ค่ะ
วันที่สิบสองปักหมุดไว้เลย ไม่ละว่ามาถามตรงๆไงเออมาลองเพลงนี้เอาแค่นี้ เอาแค่นี้แหละยังไม่ลองไหนไรลองไหนลูกน้องไม่ได้เกิด
เดินทางปลอดภัยนะคะ
อย่าถามอีกนะว่าพ่อโจจะเลิกร้องเพลงแล้วใช่ไหม ไม่ขอขอนะพ่อ
เรื่องเขาก่อนนะครับพ่อ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
กินหมูกระทะยังไม่กินหมูกระทะครับ แค่ไป
บักลา ไปนะแม่ปะ ไปนะแม่ ไปลูกมาไปเร็วใครหลักลูกเสียนนท์ไปก่อน มามาเอาสวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแหงนะคะ รับรับรวยๆนะคะเสียโดนขอบคุณค่ะ กระซัง <laughs> จะทายคือเก่า
ส่งลูกกัน
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ พ่อเศร้าเหรอเด้องอเด้อพ่อเศร้าเหรอเด้อพ่อเศร้าเหรอเด้อโอ้ยฝ้าขึ้นไปเถอะกีเดียดฝ้าไป
แม่อย่าตัดออกเด้อ
กูตัดออกแล้ว <laughs> มึงนะไปแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ส่งท้ายโดยนางเอกสาวแก้มนะคะ น่ารักอ่ะรักเคค่ะ
ว้าย
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ